มาเรียนรู้การเดินทางมาโรงเรียน
สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูทัศน์อีกเช่นเคยแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูมิ้วเหมือนกันค่ะ
วันนี้เรายังอยู่ในช่องครูทัศน์ channel ค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวอะไรมาพูดคุยกับเด็กๆคะคุณครูมิว
วันนี้เรามีเรื่องราวการเดินทางมาโรงเรียนนะคะว่าจะเดินทางมาโดย รถประจำทางหรือรถโดยสารหรือรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์ค่ะ
อ่ะอย่างคุณครูมิวนะคะเวลามาโรงเรียนเทศบาลบุรพาพิทยาคารคุณครูมิวเดินทางด้วยวิธีไหนคะ
สำหรับคุณมิวนะคะคุณมิวก็ ขับรถจักรยานยนต์มาค่ะแล้วก็ต้องสวมหมวกกันน็อกด้วยนะคุณมิวก็สวมหมวกกันน็อกมาทุกวันเลยค่ะ
รถจักรยานยนต์นี่อ่าถ้าแบบโดยทั่วไปเขาเรียกว่ารถอะไรคะคุณครูมิว
รถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
อ้าวรถมอเตอร์ไซค์เนาะส่วนคุณครูทัศน์นะคะก็เดินทางมาด้วยรถยนต์เนาะเพราะว่าคุณครูทัศน์บ้านก็จะไกลหน่อยแต่ว่าวันไหนถ้าเกิดว่ารถยนต์เกิดพังหรือว่า ไปซ่อมอย่างเงี้ยคุณครูทัศน์ก็นั่งรถ จักรยานยนต์มาเหมือนคุณครูมิวนี่แหละค่ะแต่ก็นานๆทีนะคะแล้วเด็กๆล่ะคะเด็กๆนั่งรถอะไรมาบ้างนะวันนี้ คุณครูมิมีตัวอย่าง การเดินทางมาให้เด็กๆดูเริ่มต้นจาก อะไรคะ
จาก รถประจำทางค่ะ
อ๋อรถประจำทางเป็นแบบไหนนะเด็กๆอยากรู้จักหรือเปล่าหรือว่าเด็กๆคนไหนเคยนั่งรถประจำทางคนไหนไม่เคยเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ารถประจำทางมันจะเป็นแบบไหนมันจะมาให้เด็กๆดูแล้วนะคะ รถประจำทางแบบนี้นี่เอง ค่ะโดยปกติเด็กๆส่วนใหญ่นะคะที่มาโรงเรียนเทศบาลบุรพาพิทยาคารที่นั่งรถประจำทางมาก็จะมีอยู่สองแบบนะคะมีอะไรบ้างคะครูมิว
ก็จะมีรถตู้นะคะแล้วก็อันที่สองก็คือรถสองแถวค่ะ
รถตู้ อ้าวรถสองแถวนะคะค่ะบางคนก็จะมารถตู้นะคะส่วนบางคนก็จะมารถสองแถวนั่นเองค่ะแล้วต่อไปล่ะคะรถอะไรคะ
ต่อไปจะเป็นรถจักรยานยนต์ค่ะ
อ้าวรถจักรยานยนต์หรือว่ารถ
มอเตอร์ไซ
มอเตอร์ไซค์นั่นเองนะคะบางคนก็ซ้อนท้ายผู้ปกครองมาแต่อย่าลืมต้องใส่อะไรมาด้วยค่ะครูมิว
ค์ ใส่หมวกกันน็อกค่ะ
อ่าป้องกันการเกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะเด็กๆอย่าลืมสวมใส่หมวกกันน็อกมาด้วยนะคะแล้วอีกชนิดหนึ่งนะคะรถที่
อ่า
นั่งมาโรงเรียน
ชนิดสุดท้ายนะคะก็คือรถยนต์ค่ะ
อ่าเป็นรถยนต์ส่วนตัวเนาะบางทีผู้ปกครองสะดวกผู้ปกครองเข้ามาทำงานหรือว่ามีธุระหรือว่าตั้งใจมาส่งเด็กก็มีรถ ยนต์ส่วนตัวมาส่งนักเรียนที่โรงเรียนนะคะแล้วการเดินมีบ้างไหมนะคะคุณครูมิ้วโรงเรียนเรา
ครูมิวว่าน่าจะมีแบบลงจากรถสองแถวแล้วก็เดินเข้ามาในโรงเรียนประมาณนี้นะคะ
อ๋อเพราะว่าปกติแล้วบ้านโรงเรียนของเราก็อยู่ในชุมชนก็จริงแต่ว่าบางคนก็ไม่นิยมเดินมาก็จะนั่งมอเตอร์ไซค์มาดีกว่าเพราะว่ามันติดกับถนนใหญ่บางทีการสัญจรนี่มันรถมันเยอะมากนะคะยังไงครูทัศน์ก็ขอฝากเด็กๆเวลาจะนั่งรถโดยสารประจำทางหรือว่ารถที่เราเช่าเหมามาหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ส่วนตัวก็ตามเด็กๆต้องระมัดระวังในการนั่งด้วยนะคะไม่อะไรคะ
ไม่
ไม่เอามือออกไปนอกรถเนาะ
เอ่อออกไปนอกรถ ค่ะ
นั่งมอเตอร์ไซค์ก็ต้องสวมใส่
หมวกกันน็อกค่ะแล้วก็ต้อง
หมวกกันน็อกนะคะจับเอวพ่อแม่ให้ดีๆด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูทัศน์คุณครูหมิวก็มีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยอยากชมกันหรือยังคะ
ไอ
ถ้าอยากชมแล้วเด็กๆอย่าลืมลุกขึ้นมาขยับตามคุณครูทั้งสองคนด้วยนะคะ
This is the way we go to school, go to school, go to school. This is the way we go to school so early in the morning. This is the way we dress ourselves, dress ourselves, dress ourselves. This is the way we dress ourselves so early in the morning. This is the way we wash our hands, wash our hands, wash our hands. This is the way we wash our hands so early in the morning. This is the way we brush our teeth, brush our teeth, brush our teeth. This is the way we brush our teeth so early in the morning.
This is the way we carry our books, carry our books, carry our books. Well, this is the way we carry our books so early in the morning. This is the way
We go to school, go to school, go to school.
This is the way we go to school so early in the morning.
เด็กๆ คะ อย่าลืมวันนี้คุณครูก็ยังมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษอยู่ท้ายคลิปนะคะ เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกทบทวน แล้วค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้าใช่ไหมคะครูมิ้ว
ใช่ค่ะ
สำหรับคลิปนี้
ลาไปก่อนค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย
คำศัพท์สำหรับหนูหนู
Motorcycle.
รถจักรยานยนต์
Bus.
รถประจำทาง
The cars.
รถยนต์
โอเค บาย